สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกบ้านสวนเราฝัน วันนี้ลุงขวัญรีวิวนะครับ จะมารีวิว เครื่องปั่นอเนกประสงค์ เห็นไหมครับ ตัวนี้ของยี่ห้อ CAMEL เป็นยี่ห้อที่ใช้งานได้ดีและมีคนใช้เยอะมากเลยครับ จริงๆแล้วจะมีหลายยี่ห้อนะที่มีเครื่องปั่นแบบนี้ แต่ราคาก็สูงหลักพันขึ้นทั้งนั้น แต่ยี่ห้อ CAMEL นี่สั่งมาในราคายังไม่ถึงพันเลยครับ500 6ราคา600ถึง700อยู่ประมาณนั้น เพื่อนๆถ้าจะสั่งก็ต้องรอดูจังหวะแล้วกันนะครับ ว่ามีส่วนลดอะไรยังไงบ้าง นี่ครับตัวเครื่อง อันนี้ได้มาเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เดี๋ยวจะอันแพ็คไปพร้อมๆกัน เรามาดูตัวกล่องเครื่องก่อนนะครับ กล่องนี่แพ็คมาสีสวยเลยนะครับ ก็จะมีบอกไว้ข้างๆหมดเลยว่า เป็นเครื่องที่ใช้มีกำลังไฟในการใช้งานความร้อนเนี่ย500 วัตต์เห็นไหมครับ ใช้กำลังไฟปั่นนี่210 วัตต์ แล้วก็ใช้ไฟบ้านได้ มีความจุ 1 ลิตรนะครับ แล้วก็ความถี่นี่ 50 เฮิรตซ์ น้ำหนักประมาณ 1 กิโลกว่า ถ้าน้ำหนักรวมๆแล้วก็กิโลครึ่ง ก็ไม่ได้ หนักอะไรมากนะครับ แต่ว่าก็ต้องในการใช้งานเราก็ต้องดูแลนะครับ ไม่ใช่ใช้อย่างรุนแรง ทีนี้เรามาอันแพ็คกันเลยนะครับ ที่ลุง ซื้อมาเนี่ยคือป้าส้มอยากจะกินน้ำเต้าหู้ ป้าส้มก็เลยสั่งมา ก็ดูกันแล้วว่าตัวนี้น่าใช้นะครับ ก็เลยสั่งมา เพราะว่าปั่นได้หลายอย่างน้ำผลไม้น้ำเต้าหู้น้ำอะไรต่างๆ น่าใช้มากเลย เดี๋ยวเรามาอันแพ็คกัน สีก็จะเป็นสีออกนวลๆครีมๆนะครับ ไม่ได้สีขาวแบบ ขาวจั๊วอะไรอย่างนั้น สีออกเหมือนน้ำเต้าหู้เลย พอดีเลยนะครับ ซื้อมาทำน้ำเต้าหู้ก็สีเดียวกับน้ำเต้าหู้เลย ในนี้ก็จะมีอะไรอีก มีแปรงไว้สำหรับล้างทำความสะอาด แปรงยาวไปเหอะเอาไปแปรงฟันนะครับ ถ้าจะใช้ดีเหมือนกันเนาะ ดูดิมีขนข้างบนด้วย นี่มีฝา เพื่อนเห็นไหมครับ ฝาแล้วก็เปิดอย่างนี้ได้เลย เวลาเปิดฝานะครับ ให้เปิดออกมาอย่างนี้ เวลาใช้งานแล้วก็ปิดให้ตรงๆ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้รอยก้านยกเห็นไหมครับ เวลาเปิดใช้ ขึ้นมา แล้วเวลาปิดเนี่ย ตอนใช้งานก็ต้องปิดให้ ก้านตัวนี้ ตรงกับตรงที่จับนี่นะครับ มาดูข้างในกันนี่มีซีลเห็นไหมครับมีซีล กันยางกัน พวกน้ำพวกอะไรไม่ให้กระเด็นออกมาจากขวดได้จากโถได้ วัสดุก็เป็นวัสดุทนความร้อนนะ น่าใช้งานประมาณสมกับราคาเขานะครับ มีปลั๊กไฟให้ เป็นปลั๊กไฟ2ขา ถ้าเพื่อนๆนั่นก็ตัวนี้อยากได้กราวก็ไปหาซื้อมาใส่ตรงนี้ได้แต่ตัวนี้มันก็ ใช้ไฟบ้านตามปกติเพราะว่า มันไม่ได้แรงมาก ปลั๊กไฟ ข้างในครับเดี๋ยวส่องดูข้างในกัน โอ้ มีถ้วยตวงมาให้นะครับ ถ้วยตวงอยู่ข้างในโถ ถ้วยตวงนี้เวลาเรากะปริมาณเวลาเราใส่ ข้างในโถนี่ก็จะมีสแตนเลสเป็นสแตนเลสที่เป็นระดับมาตรฐานการทำอาหารใช้ทำอาหารประกอบอาหารนะครับเป็นพวก food grade นะครับ ตรงนี้มีนี่ด้วยเห็นไหมครับมี บอกระดับต่างๆที่เราจะใช้ต้มน้ำได้ถึงใส่ได้แค่ไหนไม่เกินไหนนะครับก็คือประมาณ1ลิตร นี่ทำเครื่องดื่มทำอะไรต่างๆมีบอกไว้อยู่ในนี้เราก็ใช้ปริมาณในนี้ ตัวนี้ก็ เขาบอกอันล่างสุดนะครับว่า ปริมาณต่ำสุดเห็นไหมครับ อย่าให้ต่ำกว่านี้เพราะว่าถ้าต่ำกว่านี้เดี๋ยว มันก็จะร้อนเกินไป ตัวใบมีดก็มีตั้งหลายชั้นเห็นไหมครับ ดูสิโอ้เยี่ยมไปเลยมีใบมีดตั้งหลายชั้นด้วยอย่างนี้ปั่นละเอียดแน่นอนอย่างเช่นถ้าเราปั่นเต้าหู้น้ำเต้าหู้เนี่ยถั่วเหลืองเอาลงไปปั่นนี่รับรองกากใยไม่เหลือเลยครับเหลือแต่เป็นเม็ดๆกินง่ายๆแล้วก็ได้คุณประโยชน์จากกากใยที่มันละเอียดแล้วไม่เคือง ระคายเคืองนะครับเวลา กินเพราะบางทีเราต้องไปคั้นทิ้งอันนี้ไม่ต้องคั้นทิ้งเลยปั่นละเอียดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นระดับบอกต่างๆหมวดการใช้งาน เพื่อนเห็นไหมครับมีหมวดการใช้งาน ปุ่มต่างๆนะครับเข้าโหมด ใช้ได้หลายอย่างเลย มีโหมดรักษาอุณหภูมิมีล้าง ด้วยคุณภาพสูงอ๋อล้างด้วยอุณหภูมิสูง ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆใช้โหมดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยสามารถทำความสะอาดล้างได้เลยไม่ต้องไปใช้น้ำยาอะไรล้างนะครับใช้ตัวนี้ล้างก็สะอาด เหมือนเครื่องล้างจานเคยเห็นไหมครับเพราะว่าใช้แบบนั้น ตอนเสียบปลั๊กอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ที่บอกตอนต้นเขามี ยางกันน้ำนะครับ ตัวปลั๊ก ขาเข้าก็เป็นก้าน3ขานะครับ เราก็เสียบเข้าไปให้แน่นนะครับให้ดังปึ๊กเข้าไป แล้วก็อย่าลืมตรง ก้นเนี่ยเขาจะมี ช่องระบายความร้อนอย่าให้น้ำลงไปอย่าให้โดนน้ำ แล้วก็มียางที่จะไว้เกาะเวลาเราปั่นมันจะได้ไม่สั่นมากเพื่อทำให้ตัวนี้สูงด้วยจะได้ระบายความร้อนดังนั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปล้าง แบบต้องการให้ความสะอาดแล้วก็ล้างข้างในไม่ได้นะครับเสียหายหมดเลยทีนี้เรามาเริ่มกันถั่วเหลือง ก็เตรียมแล้วผสมล้างรอไว้แล้วเอาเปลือกบางส่วนออกนะครับ ก็ใส่เข้าไป สัก2ถ้วยตวง ลองดูก่อนนะครับ แต่เพื่อความเข้มข้นขอ3ละกัน หรือจะเอาหมดดีเอาแค่3ลองดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงถ้าใส่หมดเดี๋ยวเรากะปริมาณไม่ถูกนะครับเพราะถ้วยนี้เนี่ย มันอยู่ที่ 30 ml ก็คือ30 มิลลิลิตรนะครับ ดูให้ปริมาณพอเหมาะกัน ทีนี้ลุงขวัญก็ ใส่น้ำให้อยู่ที่ระดับต่ำสุด ของตัวเครื่อง ระดับต่ำสุดของน้ำตัวเครื่องตัวนี้ก็อยู่ที่ 400 มิลลิลิตร ลุงขวัญใส่อีกหน่อยให้มันได้ระดับต่ำสุด การทำน้ำเต้าหู้นะครับอยู่ที่เราตามความชอบเลยนะแต่ว่าข้นไปมันก็คงไม่อร่อยเนาะ <laughs> มันจะนั่นทีนี้เพื่อนๆจะเติมงาดำหรือว่าส่วนผสมอื่นๆก็ยังได้ ปิดฝาเหมือนเดิมอย่างที่บอก ให้ก้านตรงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดไฟ เครื่องพร้อมแล้ว เราก็กดโหมด ดูโหมดตรงนี้นะครับ นี่อยู่ที่น้ำเต้าหู้กระพริบแล้วนะครับ พอกระพริบเราก็กดเริ่มเลยเดี๋ยวลุงขวัญวางก่อนเขาจะได้ไม่สั่นมาก ฟังเสียงนะครับ เขาจะมีสัญลักษณ์หมุนวนอยู่ในนี้ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เขาจะวนๆอยู่อย่างนี้ ในโหมดนี้จะใช้เวลาทั้งหมด 34 นาทีในการปั่นแต่เขาจะไม่ได้ปั่นเครื่องไปทีเดียว ก็จะดูวน เขาจะวนไปแล้วก็มีการปั่นครั้งหนึ่ง สลับไปเรื่อยๆแล้วก็พัก นี่เห็นไหมครับ วนครั้งหนึ่งก็ประมาณ1วินาทีนะสั่นแล้วเห็นไหมครับก็จะมีปั่น เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ครับเดี๋ยวจนกว่าเขาจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าออกมาเป็นผลงานการปั่นน้ำเต้าหู้ครั้งนี้ออกมาจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมารอชมกัน พอถึงจังหวะหนึ่งนะครับ ผ่านมาได้ยังไม่ถึง 5 นาที เครื่องก็จะเริ่ม ความร้อนได้ที่ก็จะเริ่มปั่น เหลืออีก 26 นาที เครื่องจะเริ่มปั่นเสียงดังกว่าเดิม นั่นแสดงว่าเขาเริ่มปั่นละเอียดขึ้น ผ่านมา 22 นาทีนะครับ เครื่องปั่นแรงขึ้น ไม่ใช่สิลุงขวัญพูดผิดเนาะ ไม่ได้ผ่านมา 22 นาที เหลืออีก 22 นาทีเนี่ย ตอนนับถอยหลังเครื่องก็จะปั่นแรงขึ้น พร้อมกับมีควันออกที่ด้านบนแล้วครับ เพราะว่าเขาใช้ความร้อนด้วย เขาเรียกว่าปั่นไปต้มไป เห็นไหมครับ เห็นควันออกข้างบนไหม โอ้ ผสมใกล้ได้กินน้ำเต้าหู้แล้ว เมื่อเหลือประมาณเหลืออีก 10 กว่า นาที 11 นาทีนะครับ เครื่องก็จะปั่นเร็วขึ้น นานขึ้น เฉลี่ยประมาณครั้งหนึ่ง 14 วินาที แล้วก็หยุด 14 วินาที ถือได้ว่า 1 นาทีที่เหลือแต่ละนาทีที่เหลือเนี่ยปั่น 4 ครั้ง โค้งสุดท้ายก่อนเสร็จนะครับ เหลืออีก 1 นาที เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกันเมื่อเครื่องเสร็จก็จะขึ้นสัญลักษณ์ BB ตัวนี้มีเสียงดังบิ๊บๆ 2 ทีด้วย เรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ผมปิดไฟก่อนเนาะ ทีนี้มาดูกันครับ ว่าเป็นยังไง ตอนเปิดเพื่อนๆก็ระวังนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าเขาร้อน อยู่เมื่อสักครู่ โอ้โห เป็นไงครับ สีสันสวยงาม เดี๋ยวลุงขวัญเอาไปดูใกล้ๆ สักครู่นะ นี่ ดูครับ สีสันสวยงามเลย นี่เห็นไหมครับ โอ้โห ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาเทใส่ถ้วยลองชิมดู เพื่อนๆสามารถเติมน้ำตาล เติม อย่างอื่นที่เพื่อนๆชอบได้อีกเช่นเคย แต่กินเพียวๆอย่างเงี้ยจะได้ รสชาติ original เนาะ เดี๋ยวไปหาแก้วก่อน เสร็จแล้วเราก็ลอง เทดู โอ้สีสันน่ากิน มีฟองข้างบนด้วยเนาะ เป็นไงครับ แล้วป้าส้มก็มาแล้ว เดี๋ยวให้ป้าส้มลองชิมดู ป้าส้มลองชิมดูครับ ป้าส้มเติมน้ำตาลเยอะเลยนะครับ ช้อนคนช้อนคน เนี่ยบางคนชอบกินน้ำเต้าหู้แบบมีฟองนะครับ นี่ก็มีฟอง เยอะเลย เป็นไงครับป้าส้ม
เลิศเอาเทออกมาอีกหน่อยค่ะ
นะครับ โอเค เดี๋ยวเทให้ป้าส้มอีกหน่อย ป้าส้มหยิบเทได้เลย
โอ้เข้มข้น
เยี่ยม ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เสร็จแล้วเราเอาออกใช่ไหมครับ ป้าส้มชิมต่อได้เลย เราก็เอาน้ำใส่อย่างที่ทำตอนต้นนะครับ ที่ลุงขวัญทำให้ดู เอาน้ำใส่แล้วก็กดโหมดล้างเครื่อง แล้วก็ทิ้งไว้เดี๋ยวเขาจะล้างเครื่องไปเรื่อยๆ เดี๋ยวลุงขวัญทำให้ดูเนาะ จะได้จบขั้นตอนทีเดียวเลย